อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาต่อ อี พี สองค่ะ จากเมื่อวานที่เราทำคลิปยังไม่จบนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวไว้ก่อนก็คือตอนนั้นน่ะ <coughs> ครูอะมาถึงหน้าบ้านแล้วก็คือจอดมอไซค์หน้าบ้านแล้วก็คือรีบออกไปเลย รีบอันนี้เลยค่ะ อ่า วันนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ยาวๆเลยนะคะ ถ้าไม่ยาวก็อ่าน่าจะ <laughs> อ่า ไม่ต้องอันนี้แหละ ต่อ อี พี สองค่ะ วันนี้เนี่ย เราว่าจะเล่นปลูกสวน แต่แฟนของเรามาเล่น เรากลัวแฟนรู้ว่าเราแต่งตัวขี้เหร่อะ ทำไงดีอะทุกคน อายอะ ทำไงดี ไปในแมป Brookhaven ได้ไหม หรือยังไง เฮ้ย เขาออกแล้ว โอเค แต่ว่าเราจะลองไปเข้าร่วมคนอื่นดูว่า อันไหนดูน่าเล่นมาก อันนี้อะไรเนี่ย แฟนเราเล่นอะไรเนี่ย สนามรบที่แข็งแกร่งที่สุด โอ้โห อันนี้พี่ชายเราเล่นบ่อยมาก อันนี้ อ่า คนที่น่าเศร้าๆที่เป็นแบบอยู่คนแรกเลยก็คือพี่ชายเราเองค่ะ ชีวิตจริงหน้าตาหล่อนะ แต่ว่าในเกมอาจจะหน้าตาดูเศร้าๆหน่อยแต่หล่อค่ะ วันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนผัดกันบ้าง ก็คือจะไปเล่นแบบ Brookhaven ตอนแรกอะแต่ว่าอยากไปเล่นปลูกสวนมากกว่า เพราะว่าแบบอยากเล่นมากๆมากไม่รู้เป็นอะไรบางอันน่ะ ที่เป็นแบบเราเก็บเอาไว้บางอันน่ะ มันขายไม่ได้ทุกคน มันขายไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรทุกคน <coughs> กินซูชิไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลย แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็มากินนี่ค่ะ ซื้อไก่มาด้วยแต่กินไม่หมดเพราะว่าไก่เยอะเกินไปก็เลยเปลี่ยนมากินซูชิแทน เพราะว่าตอนเย็นไม่ค่อยได้กินข้าวค่ะ เพราะว่าไม่ชอบกินข้าว จะเปลี่ยนเป็นกินซูชิแทน เพราะว่าซูชิมันมีข้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กินน้ำก่อน วันนี้หนาวมากเลยในห้อง อย่างกับห้องดับจิตอะทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าเสียงทำไมเป็นแบบนี้ จมูกอื้อเหรอ ใช่ค่ะ ใครที่รู้สึกแบบนั้น จมูกอื้อค่ะ ก็คือทุกคน คือเราเนี่ย เอายังไงต่ออีกวะ เอิ่ม ทุกคน ไปเล่นแมปอื่นได้ไหมเนี่ย เล่นแมปอื่นก่อนนะคะ ทุกคน อ่า เล่นแบบไหนดีอะ เล่นแบบที่มันท้าทายดุๆไหม ไม่เอาอะ วีน่าเหรอ อะไรเนี่ย ประเทศจีนเหรอคะเนี่ย อ้าว มีป้ายไทยบอกด้วย สรุปมันเป็นจีนหรือไทยเนี่ยคะ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง มีการเดินทางรถยาว โอ้โห มันเล่นยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก เดี๋ยวขอกดเข้าไปดูหน่อย นะคะ อันนี้อะไรอะ แซนด์บ็อกซ์เหรอ อุ้ยมันก็ต้องสร้างบ้านเองดิ อุ้ยอันนี้คืออะไรอะ ห้องโดยสารเหรอ ห้องโดยสาร ห้องโดยสารเหรอ ลองไหม ไม่เอาอะ ไม่อยากได้ เครื่องซักผ้าอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรให้เล่นเลย รถซักผ้าจำลองอะไรนี่ โอ้โห แต่ละอัน
หญ้าคาเขียวยังคงรอคอย